ครับ
ทำได้
สวัสดีครับ
เมียตรงให้เมียไอ้
พบกับ
จ้างเข้ามา
พี่เขียวนะฮะ ModKiew CHOMPRAI Channel เหมือนเดิม วันนี้พี่เขียวพามาแวะที่อู่ เดี๋ยวมาดูพี่เบี้ยนกัน ว่า
ของก็มาจ้าง
เริ่มขยับอะไรบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวพี่เขียวให้ดูรายละเอียด นี่นี่นี่กำลังทำ อืม ตอนนี้เดี๋ยวพามาดูก่อน
วันนี้มันไม่ไม่อยู่วงการก่อสร้างไม่ได้
อันนี้เป็น หัวเพลาหัวเพลาหัวดุมเดิม ที่มันมีปัญหา ตัวนี้นะ ตัวนี้เปลี่ยนหัวดุมละ ชานหรือเปลี่ยนหัวดุมให้ ก็คือเป็นตัวนี้ ตัวนี้ที่ใส่อยู่
กรรมมันมีจริง
แล้วก็ประกอบ กลับนะ ตัวนี้ก็ถอดเปลี่ยนแล้วนะ
เอาใครไงเอาเมียเดียวเลย
เละเหมือนกัน พอตอนแข่งก็เชื่อมไว้เต็มที่เลย ก็เลยกะว่าเก็บไว้ใช้ปลาใหญ่หรือว่าเวลาเราไปลงสนามนะ ส่วนตัวนี้ใส่เป็นแบบธรรมดาไป นี่ช่างกำลังประกอบแล้ว น้ำเต็มไฟตาเลย หัวตะไคร่ขึ้นเลย จอดนานจัด ทำไงได้พี่เจาะเนี่ยนะ มันต้องเจาะออกอะนะ เข้าได้ให้มันออกได้อะ แล้วพี่ซื้อซีลพาวเวอร์มายัง
รั่วเข็มขัดไอ้รั่วสายยางท่อยาง
เอารั่วท่อเหรอ ท่อมันแตกเหรอ
สั้นเกิน
อ๋อ
ออกเนี่ย ไม่ได้พี่ดูแล้วไม่ได้ออก
ว่าเดี๋ยวเติมปั๊บออกปุ๊บอะนะ กำลังประกอบแล้ววันเสาร์เรามีนัดกัน คิดถึงป่าคิดถึงเขา กำลังแล้วพี่เบี้ยนเริ่มขยับแล้วนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างเกียร์เมื่อกี้ก็แปลแวะไปเอาเกียร์ที่ พี่เข้ามาละ เป็นเกียร์พี่ป้อมให้มา เอาไปไว้ที่อู่พี่ณะ ไปเอาจากอู่พี่ณะมาประกอบร่างที่อู่พี่ชาญ ครับเริ่มทยอยทำละ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเรียบร้อย ดูไปแล้วก็สวยจริงๆนะเนี่ย เบี้ยนหล่อเบี้ยนหล่อ แล้วก็เมื่อวานล่ะ วันซืนที่มา เห็นในเครื่อง สาม เอส Beam ที่พี่เขียวให้ดูนะ ที่มันจะลงในรถไอ้ Mazda Proceed ตอนเนี้ย วางแล้วครับ นี่ ขออนุญาตเจ้าของรถนะฮะ นี่ เป็นไง อย่างเท่อะแล้วดูหัวใจที่วางลงไป ฟ้าบ สาม เอส Beam โห สัดส่วนสวยงามนะ อืม มันเข้ากับรถแบบนี้จริงๆดูมิติวางโห เครื่องมันสวยจากที่อยากไม่มีสักคน อันนี้คุยกับพี่ชาญไป เห็นว่าวันนี้น่าจะเรียบร้อยก็คือส่วนของชุดหน้า ชุดหน้าเรียบร้อยก็ยังมีเหลือข้างหลังอีก ข้างหลังก็เห็นว่าจะทำตรงตำแหน่งเพลาตำแหน่งแหนบอะไรให้มันกันกระดึงกระดกหน่อย ตอนนี้ออกตัวแล้วมันกระชากแล้วมันกระดก
มันใช้แก๊สล้นนะแก๊สล้นแล้วใช้ลูกรีดรีดอะ
ปึ๊บ
มันขึ้นเครื่องตึงนะ
ชานี้ก็ไอคานชุดนี้นี่ก็มาชุดแรก อยู่ใน Big M ของพี่หมอ
อ่าแล้วก็ล้างนิดหน่อย
Big M พี่หมอนี่ก็ที่พี่ชาญวาง คานชุดนี้มันก็อยู่ของพี่หมอนี่พี่นะ ตัวแรกเลยของพี่หมอที่อยู่ใน Big M แกนะ แล้วพี่หมอก็ยกเปลี่ยน คานชุดนี้เลยมาอยู่ที่พี่เขียว คานชุดนี้มาอยู่ที่พี่เขียวในเรื่องรายละเอียดของของต้นกำเนิดไอ้คานชุดนี้ระบบข้างในจะเป็นเพลาขับจะเป็นลูกปืน
ยางรั่วเดือนละครั้งสองครั้งครั้งสองครั้งไม่เคยโดนที่อะไรวิ่งเลย
เป็นหัวเพลาอะไรเงี้ยแค่พี่ชาญค่อนข้างจะชำนาญในเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้เพลาซาฟารีของตระกูลนิสสันนะนะฮะ ก็นี่ก็เข้ารับการ service แกก็แกบอกว่าจะทำให้ กลับมาเป็นป้ายแดงอะพี่นะ คือให้เวลาหน่อยทำ แล้วก็ใส่ชิ้นส่วนอะไรก็เบิกได้ก็เบิกใหม่ ไม่มีก็ในอู่ยังมีอะไรก็ใส่ใหม่ไปหมด refresh refresh กลับมาวิ่งนุ่มๆป้ายแดงเหมือนเดิมนะพี่เบี้ยน นะแกว่างั้นเลยแกจะแก้ไอ้ไอ้ไอ้แหนบกระดกอะไรข้างหลังนิดหน่อย เดี๋ยวพี่เขาจะอัปเดตให้ดูว่า ว่ามีมีเพิ่มเติมตรงไหนไปบ้าง แต่ก็แน่นอนละผ่านทัวร์นาเมนต์บ่อโคลนบ่อเลนอย่างนี้ หมดแน่นอนก็คือ ผ้าเบรก <laughs> ฮะ ก็จัดมาทั้งหน้าทั้งหลัง เรียบร้อยพร้อม ทุกครั้งที่ถอดเพลาหน้าแล้วมันจะหายเลย นี่ <laughs> น็อตเพลากลางหายประจำ พี่เขียวเองนะน่าเก็บไม่ดี ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ผมจะเก็บรายละเอียดด้านหน้า ทำสีดีไหมอ่ะ พี่เบียนอ่ะ ไม่ทำ ทำไม่ทำ แต่ถ้าเคลือบสีแบบนี้เลยมันก็น่าจะดีนะเนี่ย ต้องรอพี่มดอนุมัตินะ แต่พี่เขียวก็ชอบดิบๆแบบเนี้ย สีมันได้อารมณ์ดิ ลุยๆดิ นี่ถ้าเอาข้างหน้าก็จบแล้วนะพี่เนาะ ข้างหน้าหรือเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนอะไรพี่ตรงเมื่อกี้ตรงตรงที่ว่า กระโหลกดอกจอก แล้วไอ้ไอ้น็อตล็อกหัวเพลาอะไรนั่นเป็น ล็อกแบบน็อตสองตัวที่พี่ว่าแล้วใช่ไหม ไอ้ไอ้นี่คือใช้อันที่ผมซื้อมาหรืออันที่มีอะไรในอู่
ซื้อมา
ใช้อันที่ซื้อมานะ
เปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยนก็เก็บไว้ก่อน
อ่า ส่วนอะไรในอู่ก็ยังมีสำรองอยู่ ค่อนข้างจะเยอะ อะไรแกพอสมควรเลยครับนิสสัน ซาฟารี เอ ดี สามสาม วาย หกหนึ่งก็มีไหมพี่ วาย หกศูนย์ หกหนึ่งอะไรก็มี
ของใหม่ก็มีนะ
ของใหม่ก็มี
ของใหม่ต้องรอตังค์เบิกหน่อย
เจอยางแกะดอกโอ้ยพี่
อืม เห็นเนี้ยก็ใจชื้นขึ้นมาละ
เอาไปให้ร้านยาง
น่าจะทันแน่นอนอาทิตย์นี้
บอกเช็คให้ทีว่ายางบวมป่ะไม่บวมไม่บวมไม่บวมไอ้ที่ ไอ้เราก็ ไม่ไว้ใจช่าง
เฟียบเฟียบเฟียบ
ไอ้เราก็บอกยางเก่าว่าดูให้หน่อย
แต่พี่เขียวจะซัดมากไม่ได้นะเพราะว่าต้อง
เขาว่าเฮ้ยทำไมเยอะ
รอให้เทอร์โบ run-in พี่แล้วไอ้เทอร์โบ run-in อะไรนี่มันต้องนานไหม
เอามาให้โยนดูบอก
ไม่จำเป็น
บวม
หุ้ย
แกะดอกด้วย
จริงเปล่า
เทอร์โบไม่ใช่เครื่องยนต์นะไม่ต้อง run-in นะ
เขาจะโง่มาดูไอ้สัตว์แกะแม่งโคตรไว้ถึงแกะ
ไม่ต้องหมุนบูชเบิร์ดให้มันเข้าที่อะไรก่อนเลยเหรอ
ไม่เกี่ยว
แขนจนผ้าใบโพเลย
ใส่ปั๊บก็ซัดได้เลย หุ้ย
ก็มันเซาะเข้าไปจนถึงเส้นผ้าใบอะ
มันจะดีนะ <laughs>
เทอร์โบไม่มีการ run-in
อ่อนหัดมากเลยที่แกะดอก
เพราะว่าเทอร์โบถ้าได้ดีๆมันจะตั้งศูนย์มาแล้ว
แกะดอกถึงผ้าใบ
ตั้งศูนย์ใบหน้าใบหลังแล้ว balance
อืม
ถ้าเราถ้าเรา ไม่เคยเจอนะไม่เคยเห็นคือถ้าใช้ไม่ได้ก็คือพังเลย ไม่มีหรอก
อืม
run-in
แล้วก็เดี๋ยวผมก็
ถ้าใช้ได้ก็คือใช้ได้ถ้าใช้ไม่ได้ก็คือพังเลย
ผมก็ใส่เลยนะ ถ้าพังก็พังก็ให้มันรู้ไปเลยว่ามันพังอะนะ
จะบอกว่าทำไมไม่ run-in ไม่ใช่ เพราะเทอร์โบมันไม่มีอะไม่มีคำว่า run-in
พอรถออกมาป้ายแดงเขาก็
ซัดเลย
ไม่ได้บอกว่า <laughs> อย่าเพิ่งขับนะ อย่างเงี้ยนะ
ยกเว้นยกเว้นฟิตเครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนปลอกเป็นลูกอาจจะมี run-in
อ๋อ นี่ก็ความหมายของเขาที่ว่า run-in ผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นการไล่ระบบน้ำมันเครื่องขึ้นเลี้ยงแกนอะไรเรียบร้อยก่อน สตาร์ททิ้งไว้สักพักแล้วก็ค่อยขับอะนะ
อ่า
น่าจะประมาณนั้น
คนนี้เขาพูดง่ายๆเอาทุกวันนี้รถใหม่เอาเยอะแยะถูกไหม ถ้าเขาถอยรถใหม่มารถเก่าเขาก็ไม่อยาก
แต่ทำมาไม่เคยเจอคือพังก็พังเลย
แต่พี่ดูแล้วว่าของผมนี่มันน่าจะเหมาะกับเทอร์โบอะไรพี่
วันนี้รถเกียร์ใครก็ขี่กันนะ
น่าจะสักศูนย์สี่หรือศูนย์ห้านะ
เวิร์กแม่งสภาพดีๆแม่งจอดทิ้ง
ถ้าศูนย์หกได้ไหม
มันก็ได้นะแต่ราคามันสูงไง
ศูนย์หกมันจะใหญ่ไปเหรอ มันจะใหญ่ไปเหรอหรือไง
ไม่ใหญ่ก็ประมาณนี้นะแต่ราคามันสูง
แล้วมันต้องทำโครงทำอะไรอีกไหมหรือใช้โครงนี้ได้
อืมถ้าใบหลังมันเท่ากันก็ใช้โครงเดิมเลย แต่มันมีข้อเสียอย่างราคามัน สูง ประมาณศูนย์ห้ากำลังพอดี
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเนี่ยมันอยู่ในรถอะไร หกล้อ
มีรถแต่พานแม่งขี่แต่รถแต่พาน
มีทุกแบบอะ แล้วแต่มันสร้างมา
อืม
หกล้อก็มีอีโวชั่นเจ็ดก็มีซูบารุก็มี
เอามันเป็นโบเบนซินนะดิ หรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เก่าเก่าเยอะเก่ากว่าตัวมือ
มือสอง
มันแทงที่ไหนบอก
เริ่มแล้วฮะ ประกอบฟรีล็อกเข้า
กูจะได้ไม่เข้าไป <laughs> กูจะจะอยู่เป็น แต่ก่อนนี่โอ้โหโอ้โหก็ตีกัน วิ่งสวนกันไปเลยเพื่อนกูอยู่เปล่ามีเพื่อนกูไหม มีใครบ้าง
ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ใช่เพื่อนกูหรือเปล่ากูไม่รู้กูไปตีก่อนเลย
เออ
เอาลูกพวกเดียวกัน
เดี๋ยวนี้เสียงโป๊ะโป๊ะเป๊ะไหนเหี้ยยางระเบิดเดินหลบเข้าซอก
เท่ากับว่านี่ตอนนี้ข้างหน้าก็ไม่เต็ดแล้วใช่ไหมพี่ เดิมเดิม ดาดดาดหมุนส่วนกันเหมือนเดิมเป็นรถปกติ
มีใครบอกใครสอนแล้วมันเป็นไปเอง
เพลาเดียว
ชนเยอะ
แต่มันเป็น
ชนจนต้องถอย
ระบบจริงๆแล้วก็แบบนี้เขาเรียกว่าเต็ดดอกจอกนะไม่ได้เต็ดคาร์ด
อ๋อ
เขาเรียกเต็ดดอกจอก
ดอก ก็คือต้องมีการกระชากถึงจับ
ถ้ากระชากปุ๊บก็ล็อกเลยปุ๊บอย่าหยุดถ้าหยุดปุ๊บก็ขาย
เลิกเปรี้ยวกลายเป็นเบาหวานแทน
อ๋อจะขับแบบนิ่มนวลไม่ได้แล้วต้องกระโชกข้าง
อืม
อืม มันจะดีนะ
เนี่ยเรียกเรียกเต็ดดอกจอก มันเป็นดอกจอก
อืม เจ็ดดอกจอก
ถ้าดอกแน่จะใหญ่กว่านี้หน่อยนะ
โอ้โหมันจะใหญ่กันหน่อยนะ
เฮ้ยแล้วอะ ไอเนี้ยมันก็เอาคอมไอ้นี่ใส่ก็ได้มั้ง
อะไรพี่
คอมมิล่า
โอ้โหคอมมิล่า
เออตู้แอร์เล็กๆก็เหลือเฟือแล้ว
มันจะเย็นเลยพี่รถผมมัน พอวิ่งไกลๆแล้วมันร้อนนะ
คอมมิล่าแล้วเอาตู้เอาตู้เล็กๆตู้สำเร็จมาใส่อ่ะจบ ใช้ความจริงหน่อยเดียวเอง
ตัวนี้ต้องยกอีก
โอ้โห
ยก
จริงๆ
นี่ผมโหลดปนปี้มาแล้วนี่ พอ ประกอบนี่มัน ดูแล้วมันเลี่ยมเชี่ยมมันน่าขับอย่างเงี้ยนะ เดินนี้ไปพร้อมกัน
ตรงนี้เตรียมเสบียงรอเลยเสร็จ
แน่นอน ใครไม่ไปผมไปแหละ
น้ำใส่
โอ้โคตรแบบโคตรอยากนอนแช่น้ำเย็นๆ
ไปคิดก็ขนลุก
อืมมันไม่หนาวจริงอะดิบ้านเราอะ
ไอ้ตรงนี้มันไม่หนาวดิไอ้ข้างบนนู่นแหละดิ
อืมไม่หรอกนะคิดดูพี่คิดดูผูกเปหรือเตียงผ้าใบนี่นะนอนหมบ โอ้กินข้าวเสร็จนั่ง ก่อไฟเออ เจ้าเจ้าเจรจา
เห็นพี่ต่อเขาลงให้อยู่หมอกเย็น
อืม น่าจะช่วงเช้าเลยกลางวันผมว่าน่าจะปกติ
ไม่ใช่ดิในหุบที่จะเข้าไปอยู่นั้นมันไม่ธรรมดาดิ กลางคืนนะ
เราต้องการแก
เนี่ยพอล้างทีประกอบทีมก็ เลี่ยมเชี่ยมสะอาดโอ้อยากล้างข้างในมากร้านไหนล้างให้ได้ไม่รู้นะ ขี้มันไม่ใช่ขี้ฝุ่นนะข้างในมันเป็นขี้ทรายอ่ะ เขาจะดูดฝุ่นให้ผมไหม ไปล้างเนี่ยโอ้โหผมไปเจอไปจอดล้างทิ้งร้านที่เคยล้างล้างอยู่นะซอยร้อยสองมาเข้าไป เดี๋ยวต้องไปธุระแล้วปิดร้านโอ้โหโคตรทำร้ายจิตใจเลยกว่าจะขับไปถึง
ซื้อไดโว่ ซื้อไดโว่สักดวงนะ
อืม